อ่ะสวัสดีครับก็วันนี้นะครับก็จะมารีวิวโบรกเกอร์นะครับ อ่า FXPro นะครับเทรด like a pro นะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อมาแล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทางโบรกเกอร์เนี่ยเขามีอะไรมาโชว์เราบ้างนะครับผม ซึ่งโบรกเกอร์นี้เนี่ยเป็นโบรกเกอร์ที่ไม่ได้แหลมไปทางด้านไหนด้านหนึ่งนะครับ หมายความว่า spread ก็ไม่ได้ต่ำมาก อ่านะครับแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่ค่อนข้างอยู่กลางๆนะครับ เป็นโบรกเกอร์ทางเลือกหนึ่งเลย นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีอะไรจะโฆษณาเราบ้างนะครับ โบรกเกอร์นี้นะครับก็จะเน้นไปที่ของทางด้านความแข็งแกร่งนะครับของทางโบรกเกอร์นะครับเขาบอกบอกว่าเขา มีอายุมากกว่า สิบห้า ปีนะครับผม อ่าซึ่งถือว่า เยอะมากนะครับในวงการโบรกเกอร์นะครับผม อ่ามีอายุมากกว่า สิบห้า ปีนะครับ โอเค แล้วก็มีการชนะนะครับอ่า FXPro นะครับอ่าผู้ให้บริการทางด้านของ Forex เนี่ยปี สองพันยี่สิบ นะครับผมเป็นโบรกเกอร์อันดับหนึ่ง นะครับ โอเคครับ นี่เขาการันตีว่านะครับเป็นโบรกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกด้วยนะครับผม มีตราสารให้เทรดมากกว่า สองร้อย ห้าสิบหก ตราสารนะครับ โอเคนะครับ คุณสามารถเทรด อนอกจาก Forex แล้วเนี่ย สามารถเทรด ซี เอฟ ดี ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เทรด พวกอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งก็เหมือนโบรกเกอร์ทั่วไป นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวนี้ใครๆก็มีแล้วนะครับ แต่ว่าจุดเด่นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับของ F FXPro นะครับ ก็คือทางด้านของแอปพลิเคชัน FXPro นะครับ ซึ่งเป็น แอปพลิเคชันที่เหมือนว่าจะเอาไว้เทรด ผ่านแอปผ่านแอปพลิเคชันตัวนั้นได้นะครับ ซึ่ง หลายๆคนที่ ถนัด เอ็ม พี โฟร์ มาแล้วก็อาจจะใช้ใช้ เอ็ม พี โฟร์ ต่อไปก็ได้ แต่ว่าคนที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาเทรดผ่านแพลตฟอร์มที่เป็นของโบรกเกอร์เองเนี่ย ก็สามารถใช้ FXPro ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ แล้วก็ มีวิธีการ ฝากถอนนะครับ มีวิธีการชำระที่หลากหลายนะครับ โอเคครับโบรกเกอร์ก็รู้สึกว่าเหมือนว่าจะ support คนไทยอยู่เหมือนกันนะครับผม โอเคครับนี่ครับเขามีแพลตฟอร์ม เทรดผ่าน FXPro ได้ เทรดผ่าน อ่า MetaTrader โฟร์ ได้ เอ็ม ที ไฟว์ ได้นะครับ Ctrade ได้ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนว่าเป็น เครื่องมือที่ให้บริการ ลูกค้านะครับที่เข้ามา ใช้แพลตฟอร์มของ FXPro นะครับไม่ว่าจะเป็นการ มี Technical Analysis หรือว่ามี Economic Forex Calendar นะครับ ก็คือว่าข่าวสารทางเศรษฐกิจนะครับพวกนี้นะครับ หรือว่า เอฟ เอ็กซ์ Calculator นะครับ ก็คือว่าการคำนวณผมรู้สึกว่าจะเป็นการคำนวณพวก Pip Value คำนวณกำไรขาดทุนอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ ต่อมาครับก็มีตรงนี้ครับ ยืนยันว่ามีหนึ่งล้านสามแสนบัญชีนะครับ ที่เปิดผ่านโบรกเกอร์นะครับ แล้วก็ โบรกเกอร์เนี่ยได้ให้บริการอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ประเทศนะครับผม ตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับผมก็ถือว่ายาวนานพอสมควรนะครับผม แล้วก็ ชนะ เจ็ดสิบ กว่ารางวัลครับ มีใบอนุญาตนะครับ มี เอส ซี เอ มี ไซเซก นะครับ มี เอฟ เอส ซี เอ นะครับ แล้วก็มี เอส ซี บี นะครับผม บริการลูกค้า ห้า ดาวนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โอเคครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวลองไปใช้ดูกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการโบรกเกอร์ที่ ค่อนข้างมี เขาเรียกว่ามีชื่อเสียงนะครับในต่างประเทศ หรือมีความมั่นคงสูงนะครับ หรือเปล่า เดี๋ยวยังไง ถ้าวันไหนเราอยากเจาะลึกเดี๋ยวเรามาพาเจาะลึกนะครับถึงโบรกเกอร์ FXPro นะครับ สวัสดีครับ